สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผมคิโมจังนะครับ วันนี้หลังจากที่เมื่อวานเปิดได้คิริเอลสักทีนะฮะจากพักแรกช่วงค่ำๆนะครับ หลังจากเปิดไปรวมๆเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ย 2,500 ได้แล้วนะครับ ก็เราจะได้ไปลองใช้คิริเอลกันสักที เดี๋ยวลองให้ดูว่า 30 มันจะพอใช้ได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นเราต้องออกจากทีมก่อนแล้วก็จัดการ awake นะฮะ จัดการ awake ไปเลย คิดว่าหินไม่พอนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่าเติมแพ็กเกจหินแล้วกันนะครับ สักครู่ เปลี่ยนใจแล้วนะฮะ ไปร้านค้าโทปากันดีกว่า นะฮะ ก็วิธีหาหินที่ง่ายที่สุดนะครับ100โทปาลาก่อน เอามา100ก้อน โอเคนะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หินเราพอแล้วนะ ก่อน awake ก็ต้องถอดออกจากทีมทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป awake กันนะฮะ จะรีบใส่ของไปทำไมไม่รู้นะฮะพอ awake เสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้อง แก้ของต่อ นะครับต้องมาใส่ใหม่นะฮะไปครับ บีบเข้าไป มาเถอะ บีบนมแตก ป้าบ เรียบร้อยมาแล้วนะเทียว6ดาว จะบอกเหอะก็ช่างนะฮะ ไหนๆมาก็ต้องทำนะ ก็ผมใส่เป็น2 speed แล้วกันนะครับ top อันลอง top อันนะแล้วก็เกาะเนี่ยผมเล่นเป็นเกาะ2เลือดนะครับ เล่นเกาะจักรพรรดิพอนะเพราะยังไงมันบางอยู่แล้วนะครับ โอเคก็ประดับเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่มีพวกไอ้อัมพาตเนี่ยผมไม่เกินนะ ดังนั้นผมใส่ใบไปก่อนแล้วกันนะเนี่ยแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยมาแก้เอาเจมยังใส่ไม่ได้ครับเจมใส่ได้เวล32นะครับ ก็เอาไปลองลง arena แบบ ระดับที่เรียกว่าวัดได้เลยแล้วกันนะ เนี่ยประมาณ 4,500 นะครับวันนี้วันจันทร์เองนะ ดังนั้นเนี่ย ระดับนี้ถือว่าโอเคแล้วถามว่าใส่แทนใครดีใส่แทนใครดี คำตอบเป็นคำถามครับใส่แทนใครดีครับ เพราะว่าคายเนี่ยข้อดีคือมันกินค้างกินฮิตได้แต่ว่ามันเอาไว้เจอ speed เยอะๆนะครับอย่างเราเล่นคิริเอลเนี่ยเราเล่น passive การสะท้อนของมันนะครับการสะท้อนให้กล้าหาญตัวเดียวพอนะครับ ดังนั้นเอามาใส่แทนที่คายได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าใส่แทนลินเวลาเจอทีมถึกเราใส่คิริเอลกะมาสู้ทีมถึกให้มันดีขึ้นเนี่ย เราใส่แทนลินไปเนี่ยลินเนี่ยเราก็หวัง skill ท่าล่างอยู่แล้วนะครับที่เป็น crit damage นะครับ แล้วก็อลิเซียกันสถานะก็ต้องมีและยูริเนี่ยออกไม่ได้เพราะยูริมันเป็นตัว boost damage ชั้นดีนะฮะ แล้วก็แทนคายเนี่ยก็เจอทีม speed ด้วยกันก็ speed เท่ากันเท่าเดิมนะครับ speed เท่าเดิมก็น่าจะโอเคอยู่นะครับแล้วก็ใช้พิก้าเนี่ยเป็นตัวทำ damage หลักนะครับเป็น speed 2เลือด2นะครับประดับสถานะเจาะ damage นะครับแล้วก็ gem ตามนี้เลย นะครับส่วน gem คิริเอลเดี๋ยวค่อยคิดนะฮะรอได้32ก่อนเดี๋ยวค่อยคิดให้เธอนะครับ skill ก็ประมาณนี้เลยนะครับที่ผมใช้ประจำนะครับแล้วก็ หัวผมเล่นเป็นหัวสมดุลนะเลเวล44นะครับ เนี่ยมันจะบวก115นะครับซึ่งจะต่างกับอลิเซียซึ่งเป็นหัวสมดุลแต่ awake เวล40อยู่นิดเดียวนะครับก็44จะดีกว่า40 awake นิดนึงนะครับแต่ถ้า42เนี่ย42จะสู้40 awake ไม่ได้นะถ้าเป็นท่าเดียวกันนะครับ ไปก็บอกวันนี้จัดไปไฟกระพริบสัก5แมตช์นะครับดูว่าเราจะเจอทีมถึก แล้วก็ความสามารถของคลีเอลจะได้ใช้แค่ไหนนะครับ ไปครับหัวอย่างนี้หัวเลือดทีมถึกหรือเปล่า โอ้เป็นทีม speed เช็ดเค ถ้า5เกมไม่เจอถึกเลยนี่จะรู้สึกเสียของคิริเอลมาก นะครับ โอ้อาวุธแน่นด้วยนะฮะเปิดมาก่อนเลยนะฮะเปิด skill ก่อนด้วยครับ แล้ว speed จัดเนี่ย speed จัดกว่าเรานะฮะคิริเอลใช้ไปครับท่าบนครับ กินครั้งไปนะครับได้หลายฮิตอยู่นะครับ ตีตัว2ครั้งนะครับไม่สน def นะครับแล้วมีโอกาสติด stun นะฮะแต่ว่ายังมี buff อลิเซียอยู่ การ stun เลยไม่ติดนะแล้วก็เลเวลน้อยอยู่เนี่ยโอกาส stun จะน้อยหน่อย นะครับตัวละครนะฮะ อยู่รีล่วงไปครับโอเคไม่มีผลมากครับเจอ speed ด้วยกันฮะ อยู่ที่ก้าครับพี่ก้า เขาจะได้เปรียบตรงเขามีคายนะฮะกินชิวได้ดีนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มล่วงไปทีละนิดทีละหน่อย คิริเอลเจมไม่มีจุดอ่อน ออก skill จังเลยนะยิงอย่างเบาเลยครับผม เอาฮะถ้า awake มาครับ ต้องดูว่ามันใช้ของใครก่อนอ้าวคีเอลกูอด awake เลย ไม่เป็นไรพี่กาได้โชว์แล้ว skill แรกครับ โอ้โหต่อยซะเหลือตัวเดียว แต่เขายังมี skill awake อยู่นะครับอันนี้เป็น น่าจะเสียเปรียบอยู่นะฮะตอนนี้ นั่นแหละครับเพิ่ม cooldown ไปก็ใช้ skill awake ได้อยู่ดีฮะ ไอเสียหายสิครับอย่างนี้ ไอเสียหายครับ เรียบร้อย คือตัว speed มันจะไม่กระทบมากนะฮะแต่ว่าอันนี้เขามี speed 29ด้วยนะเราก็เลยโดนออก skill ก่อนนะครับ speed ของคีเอลกับคายเนี่ยจะพอกันนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่าคายสู้กับ speed ได้ดีกว่านะครับที่คีริเอลเนี่ยจะช่วยให้เราสู้ถึงได้ดีกว่านะครับ แหมแต่เมื่อกี้อดเห็นท่า awake เลยอ่ะตายอย่างไวนะครับ เกมแมตช์แรกแพ้ไปนะ นะฮะ ไปครับแมตช์2ครับ จัดไปไฟกระพริบทีมถึงไหม เฮ้ยมาแล้วฮะเดี๋ยวดูว่านี่พี่ก้าไม่โดนสะท้อนเป็นไงล่ะ กันได้1ทีแล้วนะใช้ประโยชน์ได้1ที2 3นะฮะ2 3 4 5เพราะว่าการโจมตี skill ล่างเนี่ยมันเท่ากับ2ครั้งนะฮะ มันจะโดนสะท้อน2 shield ต่อ2ต่อ1ตัวเท่ากับโดนสะท้อน4 shield ตอนนี้พี่ก้า shield ยังไม่ลดเลยครับ นี่ใช้คีเอลได้แบบเขาเรียกว่าคุ้มค่า เฮ้ยเดี๋ยว ชิวก้าไม่ลดแต่ทำไมเลือดลดวะ bug ปะเนี่ย ชิวก้ายังไม่ลดนะแต่ว่าเหมือน bug เลือดครับอ๋อนี่ใช่ไหม bug ทีเดียวที่เขากล่าวกันไว้ นะครับ นี่อันนี้ลดชิวแล้วนะครับ งงเลยอ่ะ คีโดนมาได้ไงอ่ะ เนี่ยแต่มันไม่โดนสะท้อนนะแต่ว่า เวลาโดนท่าทะลุ buff ถึงชิวยังเต็มอยู่แม่งเข้าเฉยเลยนะถ้าคิริเอลอยู่ในทีมนะครับหมายถึงเจ้าตัวกล้าหาญนะ bug อะไรของเนี่ย bug ตลกอ่ะ นี่ทำให้กล้ายืนได้นานมากนะครับ แทบชนะ skill ล่างอีกครับปกตินี่หงายตั้งแต่ skill แรกๆแล้วฮะ กล้ากรู โอ้แต่ก็กันได้ดีอยู่นะดูดิ ยืนกันหน้าสลอนเลย ปกติพี่ก้าไปเที่ยววัดละเนี่ยแต่มันยัง bug อยู่ว่าเวลาโดน skill อย่างเงี้ย นะครับทั้งที่วอยชิลยังไม่หมดแม่งเข้าเฉยเลยนะครับ อันนี้เป็น bug ที่ทีมงานจะต้องมาทำกันบ้านนะครับ ตอนแรกผมเห็นคนอื่นบอกเนี่ยไม่ได้ใช้เองไม่รู้นะใช้เองแม่งเห็นเลย โอ้โหสวยๆเลยนะครับ ทีมถึกสบายเลยเมื่อกี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น speed นะพอตั้งเป็นหัวโจมนะครับ นะครับมวย เคใส่แทโออย่างนี้ speed เราขี่หนึ่งปะ speed เราขี่อยู่หนึ่งนะครับโอเคได้ออกก่อน ติดชิวรัวๆ สรุป passive การสะท้อนใช้ได้ปกตินะครับแต่ว่า พอเราใส่คีเอลคู่ก้าเนี่ยก้ามันการสะท้อนจริงแต่ว่าโดน skill ทะลุ buff เข้าเฉยเลย แบบงงๆนะฮะเมื่อกี้คงจะเห็นกันไปแล้ว เมื่อไหร่จะแก้นะฮะเน็ตมาเบิลนี่มี bug ให้ลุ้นทุกรอบ 1-1อยู่นะสกอร์ตอนนี้นะ โอเคฮะเร่งเดินไปรัวๆจริงเร่งไปรอบอะนะ เคชิวก้าเขาหมดแล้วครับ เรียบร้อยแทโอเจออย่างนี้โดนนะฮะแทโอเจอโอ้โหแต่ไม่เข้าแรงเหมือนกันนะเนี่ย ทีม speed เจอกันนะฮะเอาความบอบบางชนโอ้โหทีเดียวหมดหลอด เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยท่านี้เร่ง turn หรือเปล่า คิวล่างเร่ง turn นะครับ skill บน stun นะเร่ง turn ทะลุ buff คิวบนเป็น stun นะฮะทะลุ def นะฮะแต่ไม่มีเร่ง turn นะครับ4เป้าทั้ง2 skill นะครับจะเหมือนคายเป๊ะเลยนะฮะจำนวนเป้าอ๋ออันนี้5เป้านะครับเร่ง turn นี้เป็น5เป้า เร่ง2 turn นะครับ ใช้ครั้งแรกนะมือใหม่นะ โอ้เรียบร้อยฮะอย่างนี้ล็อกคอเรียบร้อยฮะตายไปเองเถอะ ขอดูท่า awake เคียวหน่อย โอ้ไม่ awake ด้วยวะ เดี๋ยวทำไมไม่ awake วะชิวยังเหลือใช่ไหม เหมือนชิวอลิเซียมันเซตให้เหลืออยู่แล้วก็ไออันเนี้ยมันเพิ่มชิวด้วยนะ มันก็เลย ไม่ใช้ทับอ่ะนะครับก็ดีอย่างเสียอย่างนะ 2-1แล้วครับผม ขอเจอทีมถึกหน่อยโอ้โหหัวโจมขนาดนี้ไม่น่าจะใช่นะ หัวโจมขนาดนี้เนี่ย จะปีรัวๆเลยโซนนี้นะฮะ ที่แล้วเนี่ยโซน 4,900 บวกเนี่ยเจอถึกเยอะมากครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากได้คีเอลมากเลยทีที่แล้วนะคือเลยขึ้นไม่ไหวนะ อันนี้อยากได้อีกสักตัวหนึ่งเอามาใส่ gem ก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะเอาลงแล้ว เพราะเจอถึกค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพิ่ม cooldown ไปอย่างนี้กล้าออกอีก skill ครับ เรียบร้อยฮะเร่ง turn กล้าครับติดสถานะได้แล้วนะแบบนี้นะ โอ้โหจะโดนอีกหนึ่ง skill หรือเปล่าบน cooldown ทันไหม น่าจะทันนะ5 4 3 2โอเค คือโดนไอเซียเพิ่ม cooldown เนี่ยบางทีก็ต้องโดน stun ไป2 skill แต่บางทีก็ skill เดียวนะฮะ เสียจังหวะนะฮะไม่ใช่ stun นะ บึ้มยัง โอ้ คีเอลลาก่อน โอเคฮะเดี๋ยวออก skill มาพาดครับมาดูกันใครติดบ้าง ใครไม่ติดแน่เลยใครแม่งมีกันสถานะอยู่ ลุ้นกล้าติดไปครับกล้าตัวเดียวที่โดนเร่งมาแล้ว ป้าบโหกล้าไม่ติดอย่างนี้เจ๊งฮะ เรียบร้อยฮะบอกคำเดียวว่าเจ๊ง เสียใจแน่นอน ตอนนี้ โหติดคีย์ด้วย เรียบร้อยฮะ GG 2-2 ทันทีแต่สกอร์ได้เลย จ้าจ้าจ้า เรียบร้อยยังทรมานกันอีก เรียบร้อยฮะ แต่คายไม่เปรียบกว่าอยู่แล้วนะ speed เจอกันนะ ไปครับแมตช์ที่5ครับตอนนี้2-2อยู่ เอาเจอตาต้นแม่งเล่น speed เล่นถึกวะ เล่นถึกเหรอ เล่น speed ใส่คีเอลเหมือนกัน นะฮะใส่ชุดด้วย อะไรออกก่อนเว้ย ใช้อภิสิทธิ์อยู่ซ้ายออกก่อน กิมล่างไปครับกิมไป2ครั้งครับ สวนมา1ทีไม่มีผลโอเค เดี๋ยวทำไมเอาเวกแล้วโคตรไวเลย โคตรไว ไม่เสียหายมากครับเสียลินไปครับ ไปครับเร่งบ้างครับ เร่ง turn เข้าแบบเบาหยองหยอง30อะนะเอาอะไรมากนะฮะ สะบัดหางใส่ ใช่ไหม งั้นเอาไป นี่ไม่ต้องสะบัดหางซัดกันไปตรงๆ น่าจะชนะนะเหมือนจะได้เปรียบเลย skill ที่เหลือตอนนี้ได้เปรียบหมดอะ เนี่ยได้เปรียบหมดนะครับ skill โอเค ยังไม่ตายเลยนิดนึง คีเอลบอกยิงง่ายนี่แน่นี่แน่ ยิงแม่นด้วยฮะเอาฮะ skill awake มาครับได้ใช้สักทีเฮ้ย1ทีฮะ โอ้โหกันอีก2ครั้ง จะ save ไปไหนฮะกัน4ฮิต2ครั้งแต่ลดพร้อมกันนะฮะ เรียบร้อยฮะเข่าลอย 3-2 ครับ ผมไม่จุใจเลยอ่ะไปต่ออีก5แมตช์แล้วกันนะ ยังเจอทีมถึกไปรอบเดียวเองนะฮะ ไปครับแมตช์ที่6ครับ จะได้รู้ว่าคีเรลมันสู้ทีมถึกได้ดีนะฮะ ใส่มาเอา passive นะฮะตายช่างมัน ก็ยังคงเป็น speed อยู่นะครับเดี๋ยวนี้มัน speed time เหรอโซนนี้ ไปครับซัดไปครับ คือพอเจอ speed ด้วยกันคีเรลจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ อันนี้คือข้อสังเกตนะจะไม่เด่นมากแต่ว่าเวลาเจอถึกเนี่ยเด่นเลย เด่นเลย กินชิวรัวๆคีเอลจะหมดแล้วเนี่ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ป้าบล่วงไปแทโอหนึ่งที ส่งแทโอไปหลังอะกูไม่แรง ต่อยยูริตามเป็นเพื่อน โอเคสกิดมาเรียบร้อยขอบคุณแทโอ นะครับเกตกล้าเต็มเรียบร้อยฮะออกไปจัดไปหนึ่งที ไปกระพริบ แทโอเป็นไงล่ะ แต่กล้าเขาไม่ติดเนี่ยแหละ ระเบิดเวลาดีๆนี่เองนะฮะ มันจะเอาเองแล้วซวยแล้วครับผม ต้องรอดให้ได้ช็อตนี้ฮะ รอดสถานะให้ได้ฮะ รอดเถอะโอ้โหกาแม่งไม่เคยรอดกา40นะเฟ้ยทำไมไม่คิดจะหลบสถานะบ้าง โอเคเพิ่ม cooldown ไปสวยๆฮะเร่ง turn ด้วยฮะ ได้ออก skill สิครับอย่างนี้คิเรลได้ออกหรือเปล่า โอ้โหยังเป็นอลิเซียขโมยซีน2รอบ ชิวก้าหมดฮะชิวก้าหมดแล้ว กัน2ทีครับ skill เวกมาพอดี อย่างนี้เราต้องออกอะไรเนี่ย ออก stun เหรอโอ้โหต้องกันสถานะไปเมื่อกี้มันก็ไม่ stun เลย เซ็งเลยคีเรลฉลาด คีเรลฉลาดฮะสวยเลย แม่บโอ้คีเรลยังรอดเพราะใส่ก่อนเลือด2นั่นเอง เวล30ยังรอดป้าบกันอีก2 4ฮิต อันนี้มันกี่ฮิตวะท่านี้ดูท่านี้น่าจะฮิตไม่เยอะครับ โอ้โหถ้าไม่เยอะแต่ล่วงมาแล้ว stun หรือเปล่า stun หมู่ไป stun หมู่รอดนะคีเอล MVP เปล่า โอ้โหไม่ติดอีกแล้วเพราะว่าเหมือน buff ไอเซียงอยู่ครับเมื่อกี้เรียบร้อยฮะ เท่าไหร่เนี่ย 3-3 มาเนี่ย ครับไปต่อแมตช์7ครับ อย่างนี้ขึ้นหน้าขึ้นยากนะอารีนาสูสีขึ้นเยอะขึ้นนะฮะ หนึ่งที เจอทีมถึกแล้วในที่สุด ไม่โดนสะท้อนแล้ว เฉพาะก้านะ ตัวอื่นโดนปกติ เพราะกันแต่แถวหลังนะฮะ กันแต่แถวหลังคีเอลเนี่ยบังคับคีเอลยืนหน้าใครเอาคีเอลยืนหลังก็นั่นแหละฮะ ไม่ได้กัน หรือมันกันแถวที่ต่างกัน รู้สึกกันแถวหลังนะฮะ ลินบอก กูนี่แหละโดนสะท้อน จัดซะเต็มเลย ยังนะ จะมาฮิวอีกโหเหลือตัวเลยนิดหน่อย จะมาฮิว นั่นนะฮะ ลินบอกหมดหน้าที่แล้วจ้า แต่มันก็ทำให้ยูริเบาลงนะครับ เพราะยูริปกติได้ buff จากลินด้วยนะโหโดนอีก20วิครับ อันนี้เดือดร้อนมาเนี่ย กล้า skill awake ขึ้นหรือเปล่า ยังไม่พอนะฮะ นี่โดนอีก skill ฮะ โอ้โห ไปละหนึ่งชิว รอบนี้แหละครับ สะท้อนเต็มๆ ไม่น่าทันนะฮะ ยังเคลียร์คิดไม่ได้เลย โดนเพิ่ม20วิไปเมื่อกี้นี่จุกเลย เรียบร้อย ยังไม่ตาย ยังมีความอดทน คิววนไป โอเค พอไหวไหมพอไหวไหมพอไหวไหมพอไหวยังไม่ไหวฮะ เรียบร้อยฮะโหตายแล้วเลือดเด้งเรียบร้อยเลย เรียบร้อยฮะ 3-4 ฮะ เอาฮะ เริ่มแหกโค้ง มาขอถึกพาลินน่ะ อยากเห็นประสิทธิภาพ สปีกแล้วฮะ TL38 ข่มกันเห็น ฉกไปก่อนฮะ กินชิวไปครับ เอ๊ะทำไมเอาคีเรลยืนหลัง เดี๋ยวผมไปอ่าน skill คีเรลอีกที โอ้แรงใช้ได้อยู่ เวล38นี่ ก็แรงสิ โอ้โห น่าจะลูดนะฮะ30น่าจะยัง ไม่พร้อมเท่าไหร่ เพราะว่าถึกไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยโซนนี้นะ speed ซะเยอะกว่านะฮะ ใส่คายน่าจะดีกว่าแน่นอน สำหรับโซนที่แบบทีม speed เยอะๆนะใส่คายดีกว่า โอเค แพ้ได้แต่อย่าเละมากนั่นแหละฮะเอาเวกไปครับ อลังการเหลือเกิน ถ้าแม่นาง ขอกินฮิตหน่อย เงียบ งงว่าทำไมมันเข้ายูริเฉยเลยวะ มันกันฮิตเมื่อกี้แล้วมันทำไมมันเข้ายูริมา เห็นบ้างเมื่อกี้พอ คิเรล awake เสร็จอะ damage เข้ายูริเฉยเลย พอเราออก skill ใส่ไปซึ่งจริงมันต้องติดไหมเหรอ เดี๋ยวไปอ่าน skill คิริเอลกันแบบชัดเจนอีกทีนึง พี่ก้าจริงๆเหลือพี่ก้านี่สวยๆแล้วแต่ว่า skill หมดฮะจะโดนเขาลุกมาปะเนี่ย โหอย่างนี้ไม่สวยแล้วฮะ แม่งกัน shield กระโดดเขี่ย shield ไปก่อนเขี่ย shield ไปก่อนไอเซีย shield ยังเหลือครับ แต่พี่ก้านี่ shield หมดแล้ว แต่มันลุกมาแล้วนะฮะ เฮ้ยไม่ติดสถานะอย่างนี้ตายห่าสิครับ สวัสดีจ้าโอ้ยยังหลบได้ติดสถานะไหมไม่ติดนะโอ้ยยังมีลุ้น โอ้ยหลอกให้ลุ้นทำไม35นะฮะเดี๋ยวไปออกอ่าน skill กิเลวกันก่อน อันนี้ก็มาทดสอบให้ดูแล้วกันนะ แต้มเดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ อ่ะมาดู skill คิริเอลนะครับ การ5ครั้งนะทำให้อัศวินในทีมอยู่ข้างหลังได้ buff ความเสียหายสะท้อนดังนั้นถ้าเอาคิริเอลไปยืนหลัง นะครับจะไม่ได้ การสะท้อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหลังของหลังถูกป่ะแถวหน้าไม่ได้นะ มันจะกันให้แถวหลังของมันเท่านั้นดังนั้นมันต้องยืนหน้านะครับถ้าจะใช้ความสามารถนี้นะ แล้วก็กันความเสียหาย4ฮิตแต่ไอช็อตเมื่อกี้เหมือนมันจะ bug ตอนนี้สรุป bug คิริเอลคือ สมมุติผมเอาคิริเอลยืนหน้ากันสะท้อนให้กล้าแต่เหมือนพอโดนเจฟยิง อะไรมาซึ่งบอยชิวของ ก้ายังครบอยู่เนี่ย ปรากฏว่าถูกยิงทะลุเข้าไปเฉยเลยนะครับ โดนเจฟยิงทะลุเข้าไปเฉยเลยงงมากนะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยพอคิริเอล skill awake เนี่ย กันความเสียหายทั้งทีมเนี่ยขอตัวเองอย่างเดียว4ฮิตโอเคอันนี้ไม่ bug แล้วพอนี้กันให้ตัวเองอย่างเดียวโอเคจบแต่ไอ้ bug ที่ว่าคิริเอลยืนแล้วก็ ก้าอยู่ข้างหลังแล้วปรากฏฝั่งตรงข้าม skill ทะลุ buff มาโดยก้ายังเหลือ5 Void Shield เนี่ย4-5 Void Shield เนี่ยเข้าเนี่ย น่าจะเป็น bug นะครับ เป็นตัวนั้นแหละ ไปครับโอ้วันนี้เผาแต้ม35แล้วใช่ไหมอีก2แมตช์ฮะขอคืนหน่อยอะ ไว้หน้ากันหน่อยอยากเจอถึกอ่ะมา เนี่ยไม่สะท้อนนะโอเค ถูกต้องนะครับไม่สะท้อนนี่ถูกต้อง ป๊าบ มาแล้วฮะเร่ง turn ตามสูตรเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้เหลือตัวเดียวนะที่ไม่โดนเพิ่ม cooldown นะ กลายเป็นแย่นะฮะช็อตนี้ พี่ก้าออกรัวๆหน่อยเดี๋ยวคิเรลตาย <laughs> เกียวจะมีผลเฉพาะตอนมันยืนอยู่นะครับที่กันสะท้อนให้ข้างหลังนะถ้าเกียวตายก็คือข้างหลังไม่กันสะท้อนนะ โอ้โดนฮิวเข้าไปช็อตนี้ โอเคอย่างเงี้ยไม่โดนสะท้อนนะครับ โดนป่าวะ ไม่โดนสะท้อนนะฮะเนี่ยชิวเต็มอยู่ โอ้จิ้มมาช็อตนี้ติดสถานะหรือเปล่า น่าละฮะตัวชิบหาย โอ้แต่ก่อนหน้านั้นคือเราใช้ก้าแบบได้คุมแล้วอะอย่างน้อยได้เป็นเป้าได้เป็นอะไรไปหลายทีนะ สลับอีกหนึ่งทีครับ ยูริไปเกิดไป ยูริยังเหลืออีกหนึ่งชีพนะฮะ ซัดมาครับ ก็ตามสัญญานะที่บอกว่าพี่เบียร์ เอาคิเรลมาใช้ดูหน่อยถ้าได้นะฮะก็โอเคหดได้มาเมื่อคืนก็วันนี้ต้องทำแล้วแหละ นะ ผู้ชายชาติทหาร สัญญาก็ต้องทำ ถ้าไม่ลืม ถ้าลืมก็ไม่นับนะฮะ คิเอล stun ฮะติดบ้างเปล่าอยากรู้แค่นั้นแหละ ไม่ติดติดตัวดึง ติดตัวหนึ่งนะฮะ โอเคเรียบร้อย36ไอ้5แมตช์หลังนี่ไม่น่ากดเลย รู้สึกจะยับล้วนๆนะฮะ ไปครับแมตช์สุดท้ายครับทีมถึกหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะเล่นหัวสมดุลนะ ทีมถึกแต่ว่าเป็นหัวสมดุลนะฮะ เป็นถึกคิดนะไม่ใช่ถึกคารินนะ โอเคเร่ง turn ไปก่อนนะอย่างนี้สวยงาม ซัดมาครับ โอเคเรียบร้อยเจฟล่วงไปแล้วฮะ อย่างน้อยเราไม่โดนชุบเจฟแล้ว เหลือตอนนี้คือ ต้องเคลียร์ undead คิดให้ได้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีตัวเริ่มทยอยล่วงแล้ว ตามกาลเวลานะฮะ ถ้าใส่คายนี่คิดบางทีไม่ใช่ปัญหานะบึ้มบ่อยคายบึ้มบ่อย โอเคช็อตนี้สถานะใส่ติดไม่ติดวัดกันไปเลยเพื่อน ติดก้าก่อนขอติดก้าก่อนตัวอื่นรอดไม่เป็นไร โอเคโอ้โหสวยงาม3ตัว ติดบ้างก็ได้มา ไปติดกันไปคนละที2ทีนะฮะ จากนั้นก็ my turn my turn เข้าไปซัดเข้าไปครับกู้หน้าหน่อย เร็ว Damage ไม่ต้องหวังนะฮะเวล30แถมยูริตายไปแล้วนะ boost หายนี่ยิ่งเบาเลย ล็อกขนาดนี้ไม่ชนะนี่โกรธนะเนี่ย อีวานไม่ยอมตายอีกเหรอเออตายเถอะเพื่อน โอ้โหเอาซะเราตายไปด้วยเลยครับเรียบร้อยเร่ง turn นะจบ 4-6 นะครับก็สรุปคือคิเรลตอนนี้ช่วยให้สู้ทีมถึกได้ดีกว่าคายนะครับถ้าเจอ speed ยังไงคายน่าจะเป็น choice แรกนะครับสำหรับคนไม่มีก็อาจจะใส่เป็นแทโอก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีทั้งคิริเอลทั้งคายเนี่ย ถ้าเรามองว่าโซนนั้นเนี่ยเรามีทีมถึกเยอะนะครับที่เจอบ่อยมากสมมติเจอสัก 70-80% อะไรเงี้ย เราก็ควรจะใส่คิริเอลเข้ามานะฮะหรือว่าถ้าใครคิดว่าโซนนั้นเป็นโซน speed แล้วก็ใส่คายเข้ามานะครับหรือแทโอเข้ามานะฮะก็ประมาณนี้แต่สำหรับคนที่ใส่แทโอเวลาถ้าเรามองว่าเจอ speed เยอะ อาจจะใส่เป็นคีเอลก็ได้เพื่อให้ speed เราไม่ต่ำกว่านะครับก็คือสรุป choice มันจะมีเป็นคีเอลกับคายนะครับแล้วก็แทโอเนี่ยเป็น choice ที่รองลงมานะครับก็ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วกันนะ เราวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ใส่คีเอลมาประดับก่อนนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับการทดสอบคีเอลวันนี้นะฮะก็ เจ๊งๆจุกๆบ้างก็ตามภาษาคีเอล30นะฮะแล้วก็เจอกันใหม่รอบหน้าแล้วกันนะอย่างน้อยเธอสวยนะครับขอเก็บตังค์ไปซื้อคอร์สซื้ออะไรก่อนนะฮะเดี๋ยวต้องเปิดโคอี้อีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคิดเห็นยังไงกับคีเอลนะครับใช้ใครใช้แล้วบ้างใช้แล้วรู้สึกยังไงดีไม่ดียังไงนะฮะก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะตอบไม่ตอบเรื่องนะครับเจอกันครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ